จะเอาหนูไปเที่ยวกับพี่มอร์ฟีนอ่ะไม่ได้ คือถ้าเกิดว่านาทีนั้นน่ะเราไม่ตัดสินใจลงไปเล่นเกมเนี้ยเองมันพังยิ่งกว่านี้นะพี่ ถ้าไม่มีใครดราม่าหรือไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น จะไม่มีใครรู้เลยว่าหลังเวทีเกิดอะไรขึ้น พี่เกมจังหวัดก่อนๆที่จัดมา
อ่า
มีแค่กรุงเทพกับสระบุรี
เออ
ใช่ไง
แล้วเราก็จัดต่อเลยไง
เออแล้วก็จัดต่อ
แล้ว
เราก็จัด
เลยไง
ทานโทษนะ จะเอาหนูไปเที่ยวกับพี่มอร์ฟีนอ่ะไม่ได้
อ่า
แต่สปอนเซอร์เราเยอะกว่านะ
เออ
ก็อยู่ที่เราลงทุนอยู่ดี
เออ
เออเราอะลงทุนแต่พอมีข้อผิดพลาดนิดนึงอะเหยียบเหมือนฆ่าคนตายเหมือนกันเนาะ
อืม อืมอันนี้เป็นเพราะว่าเราใช้
เออ
organize ทีมเดิมไหม
เออจริงๆเมื่อวันแถลงข่าวเป็น organize ทีมภาค
อ่า
เป็นภาคเองด้วยที่รันแล้วก็น้อง
อ่า
อืม
แต่งานเนี้ยคือถ้าให้พูดตามจริงอะเราไม่ได้ใช้ organize ของเราเอง
อืม
เราอะอยากจะใช้คนของสถานที่ อันนี้ความจริงเนาะพูดได้เราไม่ได้ให้ร้ายว่าอะไรใคร
อืม อืมอืมอืม
แต่ทีเนี้ยพอมันไปเกิดเอ่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าข้างหน้างานพี่ มันก็เลยจะต้องกระทันหันโดยการที่ภาคจะต้องไปลงไปเอง คือถ้าเกิดว่านาทีนั้นน่ะเราไม่ตัดสินใจลงไปเล่นเกมเนี้ยเองอะมันพังยิ่งกว่านี้นะพี่
อืม
อืม
ภาคโฮทุกอย่างไว้หลังเวทีโดยที่หน้าม่านไม่มีใครรู้ ถ้าไม่มีใครดราม่าหรือไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม
จะไม่มีใครรู้เลยว่าหลังเวทีเกิดอะไรขึ้น เพราะภาคไม่ออกมาพูดแน่นอน เพราะวันนั้นดาราไปเกือบยี่สิบท่าน
อืม อืม
อืม
แล้วก็มีทั้งคนบันเทิง คนในแวดวงความงาม เอ่อหลายคนผู้ใหญ่ที่เคารพรักสปอนเซอร์ที่เอ็นดูแล้วก็รักภาคมาตลอด ทั้งในและนอกวงการเขามากันหมด รวมถึงแฟนคลับน้องๆที่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็มา
อืม
รู้สึกยังไงกับคำว่าแบบทุกอย่างอ่ะ งานอ่ะบ้งไปหมดดีอย่างเดียวแค่คนมง
อืม พอพี่เป็นผู้จัดการฝ้ายสุภาพรรีสอร์ทแล้วเราเราเคยพูดกันว่า มึงไม่ว่ากูจะจัดงานอะไรอะต้องมีมึง
อืม อืมหืม
กูอยากให้มีมึงอยู่ใน moment ในงานที่กูรักงานที่กูทำตลอด
อืม
อันนี้คือภาษาที่เราคุยกับเพื่อน
อ่ะฮะ
เรื่องเมื่อวาน ถ้าฝ้ายอยู่ฝ้ายก็คงเป็นคนมอบค่ะ เพราะอย่างที่รู้เมื่อวานแถลงข่าวฝ้ายก็เป็นคนอัญเชิญมงเนี้ยที่น้องใส่อยู่เนี่ย ฝ้ายเป็นคนถือ
แล้วเราได้มีการบอกกล่าวน้ำหวานล่วงหน้าไหมคะ
อืม
น้องทราบค่ะจากการที่ภาคประกาศด้วยแล้วก็บอกด้วย เพราะว่าภาคเอาเชเอมมาเนาะ
อืม
เป็นที่เป็นประเด็นอยู่ อันเนี้ยเรื่องเนี้ยถ้าถามถึงดราม่าเรื่องเนี้ยจะบอกว่าไม่รู้ก็จะหาว่าตอแหล รู้ว่ามันเป็นประเด็นว่าทำไมถึงเอาเชอเอม
อืม
หนึ่งเชอเอมเป็นคนบันเทิง เชอเอมเป็นคนในสื่อมามามาก่อน
อืม
เรารู้จักน้องมาก่อนที่น้องจะเป็นมิสแกรนด์ลำพูนด้วย เรารู้จักน้องมาก่อนก่อนที่น้องจะเข้ามาเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรครอบครัวมิสแกรนด์ด้วย
อืม
เรารู้จักน้องมานาน ซึ่งเพื่อนเราไม่อยู่ เราชอบส่วนตัว เรารักและเอ็นดูในทัศนคติของน้อง
อืม
เชอเอมเป็นอีกหนึ่งคนที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามในอุดมคติของใครหลาย ๆ คนที่ตอบคำถามได้ดี มี mindset เยี่ยม อ่านหนังสือเยอะ
อืม อืม
และที่สำคัญคือน้องมี value ของน้อง
อืม
มันไม่ได้ผิดในเรื่องของการให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติ เพราะน้ำหวานพี่ก็มีซีน และพี่ก็มีรางวัล และพี่ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ให้น้องทำ ซึ่งตรงเนี้ยพี่ว่าหลังเวทีแล้วน้องรู้ดี
อืม
อืม เราเอาเชอเอมมา เราให้เกียรติเชอเอมเราให้เกียรติพี่พิชชี่ พี ดีลำพูนที่พาเรามา
อือหือ
เนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่ไม่มีอะไรปฏิเสธ แล้วพี่ก็ไม่ได้มีอะไรจะแก้ตัว พี่ตั้งใจเอาเชอเอมมาจริง ๆ ค่ะ แล้วพี่ก็มีการประกาศ artwork ไปในเพจมิสแกรนด์น่านแล้วว่า
อือหือ
เชอเอมจะเป็นเอ่อมิสแกรนด์เหนือที่จะมามอบมงกุฎต่อให้กับสาวเหนือคนแรกในปีนี้
อืม
ถ้าตีเอาแค่เหนืออะพี่ ปีที่แล้วอะใครให้ใครไม่รู้แต่ภาคคิดว่า
อืม
ถ้าเหนือมันต้องเชอเอมปะ
อ
แค่นั้นภาคืไม่ได้ดูถูกว่าน้องคนอื่นศักยภาพน้อยกว่าหรือทำไม่ได้หรืออะไรนะ
ม
ทุกคนรู้จักกันหมด อย่างน้ำหวานก็เป็นเพื่อนสนิทเชอเอม เหมือนที่เชอเอมออกมาพูดแล้ว
อืม
ว่าสนิทกันถึงขั้นตบหัวกันได้
อืม
ด่ากันได้เล่นกันได้ แล้วเขามีการคุยกันแล้วค่ะทั้งคู่ ไม่ได้มีปัญหาติดใจอะไรกัน ส่วนตัวภาคเองภาคเคลียร์กับน้ำหวานตั้งแต่ วินาทีแรกที่งานจบ
อืม
ทางน้ำตาเหมือนกัน ว่าเอ้ยพี่ขอโทษ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันทำให้รู้สึกไม่ดีหรือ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 โอกาสครั้งเดียวที่น้องจะจะอำลาตำแหน่ง
อืมหือ อืม
แล้วมันมัน sequence พี่มันทำให้น้องรู้สึกว่าเอ่ออีก moment สำคัญในชีวิตของน้องอ่ะมันมันมันขาดหายไปอะไรเงี้ยพี่ขอโทษ
ถามนิดนึงโทษทีเรื่องมอบมงเนี่ยน้องรู้ยืนยันใช่ไหมว่าน้องรู้ว่าเธอเอ็มจะเป็นคนมอบ
และ อ่ะ อันเนี้ย
รู้มาก่อนหน้า
บอกว่าน้องรู้ไหมหรือใครรู้ไหมอ่ะไม่รู้เพราะว่าประกาศตั้งแต่แรกในไลฟ์ในเพจพระก็ประกาศหมด อืมแล้วก็
อืม
บอกทุกคนว่าเชอเอมอาจจะมามอบมงต่อ
อืม
ให้กับน้อง ก็คือเราก็ประกาศแหละ น้องก็รู้กันในกองก็รู้ว่าเชอเอมจะมา
ก็หมายถึงว่าเราอ่ะประกาศแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุยกับน้องโดยตรงสองต่อสอง
ถูกถูก ถูกถูก ถูกค่ะเพราะอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเคยคือ พี่ไม่ได้เป็น พี ดี น่านปีที่แล้ว
อืม
ซึ่งการรวมมิสแกรนด์น่านตั้งแต่ สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบันมาในงานได้เนี่ยพี่ก็เก่งมากแล้ว
อืม
แล้วพลอยเฟิร์นน่ารักมากๆที่บอกว่าแม่หนูอยากไปหนูไปได้ไหมจุ๊บแจง
อืม อืม
จุ๊บแจงเนี่ยใครหาตัวมันเจอบ้าง มันอยู่ไหน มันก็ยังมาให้เออ
อืม
แล้วพลอยเฟิร์นถามว่ามาแล้วทำไมไม่ให้เกียรติเขาขึ้นเวทีคะ
อืม
พี่รู้สึกว่าพี่อะทำอะไรไม่ดีเนาะ
อืม
ลงไปหรือว่าทำให้มันกระทบกระเทือนจิตใจใครก็ตามในเหตุการณ์ที่มันผ่านมา
อืม
กูกราบผ่านสื่อเลยทุกคน ใครจะว่าจริงหรือตอแหลช่างมัน แต่คือขอโทษไปยังน้องๆทุกคนด้วย หลายคนพี่มีโอกาสได้คุยแล้ว
อืม
หลายคนพี่มีโอกาสได้ชี้แจงแล้ว ตอนแรกพี่กะจะอยู่เงียบๆ
อืม
พี่ขวัญหนูกะจะไม่ตีกับใคร
อืม อืม
เราอยู่ตรงนี้เรารู้ว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นอีก
อืม
ไม่รู้ว่าสัมภาษณ์ไปตอนเนี้ยกลับไปพัดต้องกลับไปนอนอีกอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ แต่ทุกคนชมเนท
เออ
โอเคจบภาคคิดว่าภาคประสบความสำเร็จในการจัดประกวดครั้งนี้ละ
อืม
อืม
ทุกคนไม่ได้ด่าเนทเลย ทุกคนชมน้องเยอะมาก
ใช่จริงค่ะ
มีบอกว่าไม่สมมงก็แล้วแต่ค่ะ มาลองลิเกแข่งกับน้องก็ได้
อันนั้นมันก็เป็นปัญหาของเขา
เอออ๋อ
ไม่ใช่ปัญหาของเนทหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห
จบค่ะ